สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่วันนี้ทางร้านนะคะ มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ นี่เลย เป็นรถ คูโบต้า บี ยี่สิบเอ็ด สี่สิบ นะคะ นี่ เป็นไง สีฉ่ำๆสู้แดดแบบนี้เลย ตัวรถมาพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ นี่ ภาพรอบรถนะคะนี่ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี ห้าสิบเก้า นะ โอ้โห รถ ห้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าสียังแบบใหม่อยู่เลย ไม่ได้ทำสีนะคะ แต่ว่าทางร้านเราสีเดิมๆเลย แต่ว่าแค่ขัดสีเฉยๆ ใช้งานมาแล้วนะคะ แปดร้อย กว่าชั่วโมง นี่เลย แปดร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมง เอามาดูทางหลัง นี่ สวยๆเลย รถปี ยี่สิบเอ็ด สี่สิบ รถปี ห้าสิบเก้า เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน รถใช้งานมาแล้ว แปดร้อย กว่าชั่วโมง อ่า เอาไปราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ นี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่า พามาดูเครื่องยนต์ นี่เลย นี่ จุดคงจุด mark นะคะ ยังอยู่ครบสุดๆ อ่ะ ดูจุด mark ดูจุด mark นี่ดู จุด mark เรายังอยู่นะ ยังไม่ ยังไม่ลงไม่จางเลย อ่ะ มาลองฟังเสียงเครื่องยนต์บ้างดีกว่า ฟังเสียงเครื่องยนต์นะนี่เสียงเครื่องยนต์นะคะ นี่เลย ระบบระบบไฟนะครับ ใช้งานได้ปกติ ไฟเลี้ยวนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวเรามาทดลองขับให้ดูนะคะ ค่ะนี่คือผลการทดลองขับนะครับ นี่นะครับ บี ยี่สิบเอ็ด สี่สิบ S Kubota นะครับรถปี ห้าสิบเก้า ใช้กันมาแล้ว แปดร้อย กว่าชั่วโมง นี่เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นี่ ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม หรือทักมาที่แฟนเพจรุ่งเรืองเกษตรยนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ